สวัสดีครับผม อยู่ในเกม Roblox อีกแล้ว เราจะมาเล่น Blox Fruits นะครับผม เสียงเป็นอะไรไม่รู้ นะครับ เราจะมาเล่น Blox Fruits แล้วทางออกทางไหนวะ โอเค ช่างเถอะครับ โอเค แปลว่าผมโง่เอง นะครับผมหา Blox Fruits อันนี้ มันยากเย็นมากเลยนะครับ กว่าจะได้โอ้ my god ตรงนั้นมีการต่อสู้กัน ผมไม่ไป เดี๋ยวผมตาย ผมเล่นไม่เก่ง เล่นไม่เก่งสักนิดเดียว สักนิดเดียว ฮ่า ฮ่า ผมเล่นไม่เก่ง Yo, what's up, bro? ไม่ อี อืมเนี่ย ทำไมอ่ะ เป็นอะไรมากมายอ่ะฮะ Yo, what's up, bro? อะไร Oh my gosh เฮ้ย ไม่เบื่อ เราจะมาลองใช้ skill แต่ skill อีกแล้วว่ะ เป็นอะไรอ่ะ ก็รู้ว่าคนเล่นไม่เก่งอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ เนี่ย ได้เลยอ่ะ เล่นไม่เก่งอ่ะ ฮะ ฮะ